สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปจากช่อง Jetaime Tarot นะคะ ตามหัวข้อหรือหน้าปกที่แจ้งเอาไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราศีนะคะที่มีเกณฑ์ปลดหนี้สินนะคะ หมดหนี้หมดสินตั้งตัวได้นะคะ ในปีหน้านี้นะคะ มีอยู่ทั้งสิ้นสามราศีค่ะนะคะ แน่นอนนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Cancer กรกฎค่ะ Taurus พฤษภค่ะ และ Leo สิงห์นะคะ สามราศีค่ะ กรกฎ พฤษภ แล้วก็สิงห์นะคะ สามราศีนี้เป็นสามราศีที่ในปีหน้านี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ปลดสินนะคะ หรือว่าตั้งตัวได้สูงมากๆนะคะ อ่า แปลว่าแน่นอนอุปสรรคใดๆก็ตามที่เจอในปีนี้อย่าเพิ่งย่อท้อ ปีหน้าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ดีขึ้นแบบชนิดที่ว่าบางคนหมดหนี้ได้เลยทีเดียว หรือบางคนล้มลุกคลุกคลานในปีนี้ ปีหน้ากลับมาตั้งตัวได้ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ในปีนี้ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องลำบากแค่ไหนขอให้รู้ว่าฟ้าหลังฝนมันสดใสเสมอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วจุดเด่นนะคะ จุดเด่นในแต่ละราศีทั้งสามราศีในเรื่องของการปลดหนี้ปลดสินตั้งตัวได้เนี่ยนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนหรือมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ราศีแรกเลยค่ะ กรกฎนะคะ Cancer นะคะ Cancer เนี่ยนะคะ มีโอกาสมากนะคะที่คุณด้วยความที่เอ่อปีนี้คุณเป็นคนที่สู้อะนะคะ หนักเอาเบาสู้นะคะ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่รายได้มากน้อยนะคะ หรือว่าจะเป็นงานที่หัวหน้ามอบหมายนะคะ ถ้าใครทำงานประจำนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามก็จะแบบ ไม่เกี่ยงงานนะคะ ทำหมดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขา ทุกๆอย่างที่เข้ามามันคือประสบการณ์ มันคือโอกาส มันคือลู่ทางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คุณ มันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอช่องทางนะคะ ในปีหน้าเนี่ยที่คุณจะได้ทำเงินเข้ามามากขึ้น เพราะคุณไม่เกี่ยง งานอะไรก็ทำหมด พอไปทำตรงนี้ได้โอกาสตรงนั้น พอไปทำตรงนั้นรู้ช่องทางตรงโน้นนะคะ กลายเป็นว่าคุณมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเลย ไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นเงินมากเงินน้อยไม่หมิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าชาวกรกฎคะ มีโอกาสมากๆ ความหนักเอาเบาสู้ของคุณนั่นแหละ สุดท้ายแล้วนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยผ่านวิกฤตนะคะ ไม่ว่างานไหนก็คือไม่ย่อท้อ เพราะฉะนั้นความพยายามของคุณนะคะ จนสุดท้ายแล้วอ่ะ ความพยายามไม่ทรยศใครนะคะ ชาวกรกฎสุดท้ายแล้วก็เป็น เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยนำพาให้คุณผ่านวิกฤตต่างๆไปได้นะคะ อย่าท้อนะคะ ขอให้รู้ว่ามัน มันไม่มีทางตันสำหรับคุณในปีหน้านะคะ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่เห็นทางที่จะเลี้ยวเท่านั้นเอง ชาวกรกฎ โอเค ทีนี้มาถึงราศีต่อไปค่ะ ทัวรัส พฤษภนั่นเอง นี่ก็อีกราศีหนึ่งที่เป็นนักสู้นะคะ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยหลายๆอย่างที่เครียดหลายๆอย่างที่ เอ่อไม่ได้ดังใจ หลายๆอย่างที่เป็นไปในแบบที่มันไม่เป็นไปตามเป้านะคะ แต่ว่าอย่าคิดมากนะคะ อย่าเพิ่งคิดมากแล้วก็ไม่อยากให้วิตกกังวลเกินเหตุค่ะ ชาวพฤษภค่ะ ในปีหน้านี้อย่างที่บอกคุณมีเกณฑ์ปลดหนี้หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะดีขึ้น มีเกณฑ์ตั้งตัวได้นะคะ มีแนวโน้มที่จะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปที่ทางที่ดี เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งวิตกกังวล อะไรยังไม่เกิดอย่าเพิ่งคิดไปก่อน เตรียมตัวไว้แต่ไม่ใช่แบบเลิกลักลุกลนไปหมด ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าในปีหน้านี้ขอให้เชื่อเถอะนะคะ ว่าคนเราไม่งอมืองอเท้าไม่มีใครอดตายนะคะ ยังไงซะนะคะ มันเป็นเพียงแค่ปัญหาหนึ่งที่เข้ามาทดสอบความเป็นนักสู้ของคุณ และแอนเชื่อว่าคุณไม่ถอยอยู่แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นสำหรับชาวพฤษภนะคะ ในปีหน้าก็คือ เพศหญิงนารีอุปถัมภ์ค่ะ เพศหญิงให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ คุณป้าน้าผู้หญิง คุณยาย คุณย่า เพื่อนผู้หญิง แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน เจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะเป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู ไม่ได้หมายถึงให้เงินใช้หรือเลี้ยงแบบนั้นนะ <laughs> แต่หมายถึงว่าเขาอาจจะ คอยช่วยเหลือเรา ให้โอกาสเราแบบนั้นก็ได้ ชี้แนะทางของเรานะคะ ว่าไปทำตรงนั้นสิ ไปทำตรงนี้สิ หรือแอบช่วยเราอยู่ข้างหลัง ผลักดันเราอยู่ข้างหลังนะคะ หรือว่าพอถึงทางตันที่เรารู้สึกว่าโอ้โหไปไม่ได้แล้วแบบนี้นะคะ คุณแม่เป็นคนหยิบยื่น คุณย่าเป็นคนช่วยให้ผ่านพ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ นารีอุปถัมภ์ในปีหน้านะคะ ของชาวพฤษภนะ มาถึงนะคะ อีกหนึ่งราศีของเราผู้โชคดีมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินตั้งตัวได้ในปีหน้านะคะลีโอค่ะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ โดดเด่นเรื่องอะไร ชาวราศีสิงห์ในปีหน้านะคะ โดดเด่นเรื่องใครที่ทำงานประจำค่ะ ยิ่งใครที่ทำงานประจำหรือมีธุรกิจที่ทำอยู่แล้วทำมาตลอดอะนะคะ ไม่ใช่จ็อบเสริมนะคะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้า มีโอกาสที่จะฟื้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ทุกอย่างที่ทำมานะคะ ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นนะ เห็นนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะไปอยู่ในจุดที่ทำให้คุณน่ะมีเงินเพิ่มมากขึ้น ทำให้คุณน่ะเลอค่ามากขึ้น หรือว่าทำให้คุณมีโอกาสที่จะจับจ่ายใช้สอยนะคะ มีเงินมาหมุนเวียนมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นธุรกิจมันดีขึ้นนะคะ จากที่ซบเซาในปีนี้ ปีหน้าพอธุรกิจมันดีขึ้นเรามีเงินมาหมุน ก็ไปปลดหนี้ตรงนั้นก้อนนึง ไปปลดหนี้ตรงนี้ก้อนนึงนะคะ หรือพอตำแหน่งหน้าที่เราสูงขึ้นนะคะ เราก็มีเงินนะคะ ชดเชยไปผ่อนตรงนั้นให้มากขึ้น ไปปิดต้นปิดดอกนะคะ แล้วเราก็จะมีโอกาสนะคะ ที่จะปลดหนี้ได้ในที่สุดนะคะ เพราะว่าหน้าที่การงานของเราเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าขึ้นไปนั่นเองนะคะ ก็เป็นทั้งสามราศีนะคะ ที่อย่างที่บอกว่าในปีหน้านี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นอย่างยิ่งที่จะ ปลดหนี้ปลดสินนะคะ ปลดหนี้ปลดสินแล้วก็มีโอกาสใครที่ล้มลุกคลุกคลานปีหน้าจะกลับมาตั้งตัวได้ใหม่นะคะ ความพยายามไม่เคยทรยศใครอย่างที่แอนบอกนะคะ แล้วก็แอนมองเห็นความเป็นนักสู้มากๆของทั้งสามราศีนี้ รวมถึงราศีอื่นๆด้วยก็เช่นกัน แต่ว่าที่โดดเด่นนะคะ ในปีหน้านี้มีเกณฑ์ก็คือสามราศีนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าปีนี้มันจะยังไงก็ตามแหละนะคะ อย่าท้อนะคะเราเป็นกำลังใจให้กันและกันเพื่อฝ่าฟันทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในวันหน้านะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ